สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ ทาง จี พี เอ็กซ์ ได้ทำการเปิดตัว Legend สองร้อยห้าสิบ Brighton รถคลาสสิกสุดคูลที่ตอบโจทย์ในการเดินทางทุกไลฟ์สไตล์ กับเครื่องยนต์ขุมกำลัง สอง สูบนะครับ และ Deep Blue นะครับ ในราคาเปิดตัวแนะนำเพียง แปดหมื่นหกพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เอาละครับ กลับมาถึงเรื่องราวที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเซอร์ไพรส์เอามากๆเลยทีเดียวสำหรับการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter รุ่นใหม่นะครับ จากทางค่าย Yamaha อย่าง All New TMAX สองพันยี่สิบสอง ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ที่มีความสปอร์ตและความทันสมัยเฉียบคมมากยิ่งขึ้น เราลองไปดูรายละเอียดด้วยกันเลย นับตั้งแต่การเปิดตัวนะครับโฉมแรกสุดเนี่ยของ Yamaha TMAX ในปี สองพันหนึ่ง ตัวรถรุ่นนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มันครอบครองยอดขายอันดับสูงสุดในฐานะรถ Big Scooter แนวสปอร์ตในยุโรปนะครับ มาร่วมๆ ยี่สิบ ปีจนถึงปัจจุบัน และก็ได้รับความนิยมกันไม่น้อยเลยทีเดียวในประเทศไทยเรานะครับ และล่าสุดครับกับ All New Yamaha TMAX โฉมใหม่นั้น ได้รับการออกแบบตัวถังใหม่ที่มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงล้อรถและระบบกันสะเทือนที่มีการปรับปรุงมาใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย โดยทาง Yamaha เองนะครับ ได้กล่าวเกี่ยวกับ All New TMAX โฉมใหม่นี้ไว้ว่า มันเป็นการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถซุปเปอร์สปอร์ตที่ทันสมัย ซึ่งตรงนี้เองนะครับ มันได้แสดงออกผ่านทางตัวถัง ขนาดกระทัดรัดที่ผลิตจากอลูมิเนียมแบบใหม่ ปรับตำแหน่งท่านั่งในการขับขี่ให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นโดยจะมีการเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับสำหรับคนขับขี่ และยังมีการออกแบบช่องระบายอากาศส่วนกลางใหม่ เพื่อลดแรงต้านลมบนตัวผู้ขับขี่ เป็นการสร้างแอโรไดนามิกที่ดีมากขึ้นด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วยังมีการปรับกระจกบังลมแบบใหม่นะครับ ออกแบบไฟหน้าคู่ แอล อี ดี แบบใหม่ ในขณะที่ล้อรถนั้นจะมาในรูปแบบของ Spin Fork สิบ ก้าน ที่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมทำให้ระบบกันสะเทือนนั้นทำงานได้ดีขึ้นครับ และมีความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย โดยการลดความเฉื่อยที่ด้านหน้ารถ สิบเปอร์เซ็นต์ และด้านหลังรถ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ พร้อมกับยางรถของ Bridgestone Battlax เอส ซี ทู รุ่นใหม่ ที่มีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับทั้งล้อและระบบกันสะเทือนของ All New TMAX คันใหม่คันนี้นั่นเอง ระบบกันสะเทือนด้านหน้านั้นจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down นะครับ ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นแบบโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับตั้งค่าได้ และสำหรับเครื่องยนต์นั้นเนี่ยจะมาในพิกัด ห้าร้อยหกสิบ ซีซี ครับ ให้แรงม้าสูงสุด สี่สิบเจ็ด บี เอช พี และแรงบิดหรือว่า torque สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด นิวตันเมตร น้ำหนักตัวโดยรวมจะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด กิโลกรัมครับ ซึ่งก็ยังถือว่าค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับพิกัดของตัวรถ หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับ สีขนาด เจ็ด นิ้ว ดิจิตอลเต็มรูปแบบ โดยมันสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ และก็สามารถเชื่อมต่อแผนที่ของ Garmin นะครับ ผ่านทางระบบบลูทูธ Wi-Fi ยู เอส บี ได้ ทั้งหมดนี้จะควบคุมการตั้งค่าด้วยปุ่มจอยสติ๊กที่แฮนด์จับมือด้านซ้ายนั่นเองครับ ถือว่าเป็นการอัปเกรดนะครับ ที่สมศักดิ์ศรีเอามากๆสำหรั